พูดเรื่องไอ้เนี่ยแหละเขาบอกว่าอิจฉาคนที่แบบว่าเต้นแล้วพลิ้วๆอ่ะ คือเอวร่างกายอะไรเงี้ยสัมพันธ์กันอะไรเงี้ยเออคิดว่าจะเต้นแบบเอลเอสก็เอลเอสไงเขาเรียกเอวหวานใช่ไหม
อ่าฮะ
เต้นเต้นกันอ่ะเออไม่ไม่ไม่สามารถไงเหมือนร่างกายเดี๋ยวว่าแต่ว่าเดี๋ยวว่าแต่เต้นเลยอะแค่ทุกวันนี้กินข้าวไม่ให้กัดปากตัวเองยังเป็นเรื่องยากเลยอะไรเงี้ย
ร่างกายมันสร้างมาด้วยกันไหมมันสัมพันธ์กันไหม
คือแบบกัดยังไงให้โดนปากตลอดอะไรเงี้ยแบบดูไม่ไม่สัมพันธ์กันดูแบบขัดแย้งกันตบตบตีกันเองอะไรเงี้ยระหว่างแบบระหว่างฟันระหว่างปากมือลิ้นเอวขาอะไรเงี้ยเหมือนมันทะเลาะกันเองตลอดเลยอะไรเงี้ยชอบความที่แบบที่เขาแบบกระดิกหูได้อะไรเงี้ยใช่ไหมเห็นไหมที่แบบ ทำอะไรที่แบบ
ควบคุมร่างกายอะไรเงี้ย
เออเป็นการควบคุมร่างกายตัวเองอะ ที่ที่ที่นักกล้ามเขาก็จะแบบ ทำนมเด้งๆได้อะที่แบบตึ๊ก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 เงี้ยคนแบบกระดิกหูกิ๊กไม่ไม่แค่ทุกวันนี้ไม่กัดลิ้นตอนกินข้าวก็ประเสริฐมากแล้วอะไร
อืมตายแล้ว